น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอนสวยจักหน่อยเนาะพี่น้อง มื้อนี้เอื้อลงมาดูดน้ำ คาดนา ดำนา เพราะว่าเจ๊คำเพิ่นว่าหักคอดำไปโลด <laughs> ก็คือไถแล้วก็คาด คือบ่ได้ไถฮุดเนาะ ไถแล้วก็คาดแล้วก็ลงไปดำเลย มื้อนี้มีแขกมานะครับทุกคน ไปเบิ่งแขกเฮาก่อนว่าแขกเฮามาซอยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ไปดูแขกก่อนนะฮะ แขกมีหนวดอยู่บ่แขกนี่ ฮะ พี่จิวกับพี่อาจมาดำนาซอยพี่น้องมื้อนี้ แขกมีหนวดอยู่บ่แขกนะ
หลายโพดหนวดนะ ดำนา หลายโพดซ้ำ
เบิ่งแขกก่อน หนวดลายปะโทว่า
แฮงพี่น้อง
มา มา ดำนาซอยแน่
เอา ดูซะก่อน ตาแสงคำ เอาวัน
ว่านอยากตายเลย บ่ได้นอนเมื่อคืน
โอ้ น้ำดื่มกาแสงคำนี่มีหลายรูปแบบเนาะอยากกินน้ำใสแล้วก็น้ำแบบนี้เนาะพี่น้อง
แม่น กาแฟ ไปไปไป ขึ้นกินข้าว
กินกับหยัง
โอ้ย ต้มไก่ มามามา
เฮาว่าเฮาจะเปลี่ยน เฮาย่านมันท่วมนี่
อันไหน
เปลี่ยนนี่ นี่ทรายนี่ไปลงหม่องรถไถหม่องโน้นผู้ใดมันเป็นตมและคาดและโจ๊ก คันสิเอาจนเทิงทางนั้นน่ะ น้ำสิท่วมทางนี้
เอาแล้วนะเฮ้ย บ่เป็นหยังดอก ท่วมเดี๋ยวก็ยุบเนาะจิ๋วเนาะ กินข้าวเช้าอยู่ทุ่งนา เสียงจักรก็อาจสิดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอดูดทั้งดูดทั้งดำ ฮะ
โทรศัพท์
นี่นี่ มันคืออะไร ดูสิ ก้ากะยุ่งอย่าคือ ฮะ มีในบ่อรถนี่ ปูดลงโรงงานมั้ง มาเด้อพี่น้อง กินข้าว
สบายดีพี่น้อง กินข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อ
โอ้ย
แล้วอยู่ตอนเพล
อะไรก็
แล้วอยู่ตอนเพล
ตัวว่านน่ะได้
ได้
ตัวว่านน่ะได้ แต่ได้ซาแต่เก้าน่ะดำต้องไอ้น้องน่ะเที่ยงเจ้าก็ คันได้สามได้สี่ก็สิบ่ฮอดเที่ยงติ
โอ้ บ่ได้รับมันบ่ ตัวลงตก
เฮ็ดให้หัวแล้วเด้อ บ่วง ต้มไก่ใส่ โอ้ย ดีนะ สิได้กินแต่น้ำนะ
เป็นไงเนาะ
แซ่บอยู่ มันจาง
จาง
จางไปนิดนึง
ขนาดนี้
เอา
ฮะ ทำน่ะ
ไปครับ
น้อง
ได้ไปมาบ่
ช่วงนี้ไปดำนา
แล่นไปแก้คนมาเลยให้
ยังคือ
ก็เตี้ย
ก็เตี้ยห้ามจ้างหน้าบ่
ไปแล้ว บ้านเราก็มาลูกกัน
กับเตี้ยอยู่ กับเตี้ยแล้วนะ ไม่โทษ เพราะว่าบ่ได้ไปเตี้ย
ว่าบ่ได้ไป ไปมันผมลมกลางนะ
เป็นเลยตัวนั้น
อิหยัง จักเราเป็นโรคอย่างงี้ไหม เอาเผาเลย
เอาตัวเพียมแดง
ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงปอดหน่อย
ปิดตลอดเฮ้ย ห่อหน้าห่อตาอยู่ตลอด
แม่น
บ่ แบบว่าหายใจขาดเลย หายใจแบบปึ๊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 บ มันเท่ามันหายใจแบบยาว แล้วไป ไอ้หายใจนะก็ปึ๊บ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  คือเมื่อยแบบหอบเศร้าๆ อยู่ แล้วออกซิเจนเนี่ยเข้าไปเลี้ยงปอดบ่เต็มที่ อันนั้นเมื่อยแล้ววับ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 เขาเลย
ดูแม่นแล้วแล้วมันละ
สายเรียนเนี่ย สงสัยขนาดนั้น ต้มนอนกินก๋วยเตี๋ยวคืน ขนาด
เบิดละ
พุ่นเนาะทอด แม่นบ่
ทอดบ่
กล้าแบบนั้นสิ จับกับเขาหน้านี่แล้วปวด
แต่ละคนอยู่นำพ่อเฒ่าเนาะ พ่อเฒ่ากับลูกเขย <laughs> มันเป็นประวัติที่ในคลิปกะมีออกมาหลวงหลายอยู่นะ พ่อเฒ่ากับลูกเขย <laughs> เนาะจิ๋ว
โตของผมไปถ่ายเอาพ่อเฒ่าลูกเขยพากันค้อนเขาตัดขึ้นมา ในปัดแล้วทั่ว
จะแม่นพ่อเฒ่ากับลูกเขยเรา เป็นคู่กันคักเลยครับ
ยายเรียนน่ะ เราเว้าให้เฮาสองเที่ยว
มันจะไปนำกันบ่ เอาอยู่
ผักต้นใหญ่
บ่เห็นนำกัน
กินได้ลงเลย จริงนะจ๊ะ ตอนกัน
กินตอนไปไหน
ไม่ใช่แดกดิบ
ข้าวอยู่กลางทุ่งมันไม่แซ่บ ลืมต้องกินข้าว ลืมเอิ้น ถามไอ้น้องนี่บ่ฮู้ว่าสิแล้วบ่นะนี่ จันเที่ยงมับ บ่มีแต่ให้เดียวได้
ที่เขาบ่ตื่นดอกอยู่พุ้น เขาตื่นหน้าเดียวนี่
บ่มีแค่นี้นะ
ดำแล้วนะเฮ้ย
หน้านี่มันไม่ค่อยนะ นี่บัวลงมาแล้ว
เอามาหักคอก็เสื่อมง่ายเลย
เลยครับ
ขาดหลายๆ รอบเนาะ มันบ่แข็ง
แข็ง
ยังมันขาด
นี่ข้างนี่ ฮะ ข้างนี่บ่แข็ง
ข้างบ่แข็ง
ข้างนั้นมันแข็ง มันเป็นดินทราย
เฉพาะมันขาดหญ้าพวกเนี้ย
ทรายมันเป็นดินดากเลย
ฝั่งนี้เป็นดินดาก ฝั่งนั้นเป็นทราย หน้ามันกึ่งหยังบ่
ว่าอากาศเป็นดินแท้
สามฤดูเด้
ว่าจังวะ ธรรมชาติ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวลงไปดำ
เอาแบบหน้าให้เดียวได้ทุก
นาเพิ่นลงมาแล้ว ไปๆๆ จักหน่อยสิลงไปดำเนาะพี่น้องเนาะ กินน้ำกินในกันก่อน ย่านบ่แล้ว ที่หัวเราะเมื่อกี้นี่ หัวเราะเจ้าของนาเพิ่นย่างกะเผลกกะเผลกลงไปนะพี่น้อง คือนกเพนกวินเด้อว่าซั่น <laughs> ย่างกระป๊อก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 ลงไป <laughs> อย่า บ่เป็นนกเพนกวินย่าง <laughs> ไปพี่น้องเลย ลงไปดำนากันก่อนเนาะพี่น้อง ไปพี่อาร์ตไป เฮ้ย ย่างกันได้เฮ้ย ย่างกุ้มกิ่มดู <laughs> ลงไปหาดำนากันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้นิดนึง
ความหมายของเฮาน่ะ เฮาย่านกล้า คันกล้าเหลือน่ะ
ของรอดซ้ำนี่แล้วกล้าน่ะ
เหลือนี่นะ 200 กว่ามานี่
น้ำบ่ดำอยู่
ถ้าสมมุติอันนั้นได้นี่นะ อันตัวละสี่พันไม้มาได้
เออ มัน
ดำนองเขาสองนองเฮ้ย
มันกะมันซ้ำเขา
เจ้า
บ่ได้งาม
ดูด เขาดูดแต่เก้ากับดูดสองนองพอดีแล้วเบิดคู่ให้
เออ ดำนาไปแต่แล้วไว้น้ำจิวนี่
เหลือนะนี่ดูสิ
บุก ปีนี้ว่าแม่นตัวเองก็บุกเติบอยู่ สำคัญว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่เฮ็ดนำก็สิบุกสองผัวเมีย อยากได้รถไถ อยากได้
โอ้ รถไถเนาะ คือเฮาว่าสิไปว่านนำ บ่ให้ว่าน สิดับ
เอาไถเอาช่องอันแถวทางเอื้อยเนา
ไถ
ความจริงเปิดเผยแล้วนะฮะ
ฮะ อิหยัง
ฮะ
อิหยัง สูสิเว้าหาสแต็กหยัง แต่ถ้าเราจะเว้าให้กูฮู้
ความจริงเปิดเผยแล้ว เฮาว่าสิขึ้นไปเฮ็ดนานำ เฮ็ดกะย่าเฮ้ยเป็น บัดนี้ว่าดำเอาเบิดท่ง
บ่ได้เบิด ทางของโตนะ ทางของโตนะ คันกล้าเหลือจังสิไถอีกว่ะ
งานเห็นบ่
มันอยากได้เนาะ
กินไหนมันบ่ได้มีเงินดำเงินเดือนเฮ้ย คันบ่บืน
เหลือเฮ้ย ไถฮุบไปโลด
คันเหลือนะที่ไถเพิ่มไปเรื่อย
ๆ เหลือ เหลือ ต้องไปรอมันเหลือเบิดแหละ
เขาหาเออรอดเนี่ย
เออ
ยังบ่ได้ไปเบิ่งอยู่
โอ้ งามเด้อเฮ้ย
งามบ่
งาม พอดำแล้วกล้าเดี๋ยวนี้นะ
ถามแล้วโลด
ยาวซ้ำนี่เลย
เอาจังซี่ซะ เอาจังซี่ซะ ให้เฮาดำ 18 ไฮ่นี่เบิดนี่ซะก่อน
เหลือนะ มื้ออื่นมึงเตรียมสิไปดำโลด
ไป
นี่แหละ ในรถนี่ 200 พู้นเลยเนาะ
ไปก็ไปนี่แหละ
ไฮ่นี่มันบ่เบิดฮอด 100 นะ
โอ้ แต่ก็หากล้าอยู่เบิด 100 เดี๋ยวก่อน เบิ่งดำป่าห้าง
กล้าแล้วนะเหลือพัน
ไผแน่
พันปลาย กูก็บ่ฮู้
เอาเบิดแล้ว
อันบักเมียบักหนวดแน่เอา แล้วก็อีอิง อีลาซ้อย 500-600 พู้น ไอ้ลาอีก ลาก็ของแนวเขาจ้างเขาแล้วเนาะ พันมัดก็เท่าไหร่ 3,000 เลยแม่นบ่ แล้วก็จ้างไปเบิดเลยเนาะ กูก็คิดลืมซะ
กล้ากับมีทางดำรถ
ทางดำรถ
เห็นหญ้าคนมาลกให้อีก อันนี้คนลกให้แล้วเลย
ตายแล้วเนาะ
จ้างหมู่ลกกะทั้งซื้อน้ำซื้อในซื้อแนวอยู่แนวกินแล้วนี่ 3 บาทจบโลด
คุ้มเลยนะ มาเด้อ บ่ได้กะ มาซ้ำหน้านำเด้อ
ให้เดียว คันฮู้ให้เดียวแถมให้มันชุดน่ะ เดียวจะแถมน่ะ เอ้ย อย่าพากันเฮ้ย ว่า เดี๋ยวเลย
ดำนามื้อสุดท้าย
แม่นบ่
แม่น
แม่น มื้ออื่นนี่สิมีอยู่บ่
ของไผ
บ่แล้ว
ของไผ
นี่แหละ
เอาให้มันแล้ว บ่แล้วบ่ขึ้น
สายจิวหลานมึงนะ
ไผ
หลานซีนั่น
ก้อย
ตับกับปอดจะบ่ยัง
แม่มันเอามากินเบิดเลยเนาะ
มันยังบ่รู้
ครับจ้า ผมก็นอนกว่า นอนในปีฟังเสียง
เมื่อหันแล้วคือเห็นอีแม่โลด
แม่นโลดบ่
แม่นโลดตัวเท่นะครับ
จ้า ผู้นอนในเตียงล่างล่างเช้านี่ว่าได้ได
โอ้ย ยังมาปี
เล่าให้ฟังสิ
กันอีหมูก็ย่างลึกๆๆลงมา
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอื้อ บ่าวจิ๋ว บ่าวอา เจ๊คำดำนากันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อจบคลิปส่ำนี้ก่อนละกันทุกคน คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เขาน่ะจะชวนเขาย้าย เขาก็เอาโลด เอาโลด ย้ายไปโฮด
สามสี่ไอ้น้องดำนาให้ไง
พลาดได้เลย โอ้ มีส่วน
เขี่ย ฮึบ ไป ไปจิ้วไป โอ้ เจ้าคือดำห่างแท้ ปากปากก็จะเรียกไว้ <laughs> เนาะ
เรามักแต่คนดำนา